เมพิชญ์นาฏถ่ายรูปคู่อั้มพัชราภาแต่คนสะดุดตาที่ท้องถามมีข่าวดีหรือเปล่า เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นเหมือนเช่นทุกปีสำหรับงานปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดของนางเอกซูเปอร์สตาร์สาว อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ซึ่งมีทั้งเพื่อนๆในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงานและอวยพรวันเกิดของอั้มกันอย่างอบอุ่นมากๆ หนึ่งในนั้นคือน้องรักอย่างนางร้ายสาวเซ็กซี่ เมพิชญ์นาฏสาขากรที่มาร่วมงานและอวยพรวันเกิดพี่สาวสุดรักเหมือนเช่นทุกปีพร้อมทั้งโพสต์ภาพบรรยากาศลงไอจีส่วนตัว เขียนแคปชั่น Happy Birthday to the most wonderful sister in the world จะกี่ปีพี่ก็จะมีน้องคนนี้เสมอมีความสุขมากๆนะคะ รักค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัม2024 @อัลแพตราป้า ซึ่งอั้มพัชราภาก็ตอบกลับว่า ขอบคุณจ้าน้องเม แต่ด้วยชุดเดรสสั้นที่เมพิชญ์นาฏใส่ซึ่งเน้นรูปร่างและมือของอั้มพัชราภาตอนถ่ายรูปคู่ซึ่งวางอยู่บนตำแหน่งท้องของเมทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าสาวเมมีข่าวดีกำลังตั้งท้องหรือเปล่าอาทิคุณแม่ท้องแล้วใช่ไหมค่าโหวงเฮงสุดๆเลยค่ารอหลานอยู่นะคะ เหมือนมี baby เลย เหมือนมี baby เลยค่ะ น้องเม EBD พี่อ้ำด้วยนะคะ คุณเมมีน้องแล้วใช่ไหมคะ รอ baby นะคะ และอื่นๆ พัชราภาชัยเชื่อ ชื่อเล่นอ้ำเกิดเมื่อวันอังคารที่วันที่ 5 ธันวาคม พศ 2521 ที่โรงพยาบาลเพชรเวชกรุงเทพมหานคร พื้นเพครอบครัวเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรามีชื่อตามสูติบัตรว่าไข่มุกชัยเชื้อ ซึ่งไข่มุกมาจากลักษณะผิวพรรณที่ขาวผุดผ่อง แต่พระบอกว่าขอไข่ไม่ดีเลยเปลี่ยนมาเป็นพัชราภาในภายหลัง และเดิมมีชื่อเล่นว่าแนนต่อมาคุณแม่ของเธอเรียกติดปากว่า อ้ำเพราะชอบทานทุกอย่างที่แม่ป้อน โดยเธอเป็นบุตรสาวคนเดียวของนายวรวุฒิชัยเชื้อและนางสุภาพรชัยเชื้อ อ้ำพัชราภาจบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนอนุบาลธนินทรดอนเมืองกรุงเทพมหานครระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขน ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดัดดรุณีจังหวัดฉะเชิงเทราและระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อปีพ.ศ. 2543 นอกจากนั้นเธอได้รับการยกย่องจากสื่อให้เป็นดาราใจบุญ เธอติดอันดับของโพลมหาชน Thailand People Chart ดาราจิตอาสาช่วยเหลือสังคมขวัญใจคนไทย และเธอยังเปิดอินสตาแกรมเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่พลัดหลงสูญหาย พิชญ์นาฏสาขากร เกิดวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2524 ชื่อเล่นเมย์เป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทยได้รับฉายา ซูฉีเมืองไทย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี 2สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ได้เข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนักบริหารรุ่นใหม่เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์ บสพ.รุ่นที่ 3 ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสำเร็จการศึกษาเมื่อพ.ศ. 2558